พี่น้อง พามาเบิ่งคุณเสื่อง ตำใบยะนางจ้ะพี่น้องเพิ่นสิแกงหน่อไม้ ตำพร้อมใส่กับอันข้าวเบื่อเลยเด้อจ้า บางบ้านเขาเจ้าก็ยองเอาเลยเด้อ นี่ แต่ว่า คุณเสื่องเพิ่นตำใส่กับแบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง เอาคุณเสื่องเอาน้ำใส่
จืดเลยดิ
นั่นแหละ เย็นทั้งนั้นก่อนก็ได้
บ่
หรือเอาน้ำใส่นี่ก่อน
เย็นทั้งนี้เด้อ ตำหมึกแจ่วเออสิตำหมึกพริกอยู่
ตองเอาเนาะ
อืม
โอ้ยใส่อีก ใส่พอเลย ใส่ประมาณนี้
บ่ต้องแล้วคอยเห็นเอาแหละ
พอ เพราะว่าหน่อไม้ก็บ่หลายปานใดเดะ สูตรไผสูตรมันแม่นบ่คุณเสือง ใส่อันนั้น ทัพพีเอามาดู ต้องคนก่อนพี่น้อง
อือ ไปตุ่มไปตัวทีบได้อันนี้สิตำหมึกพริกอยู่
น้ำใบยะนางกับน้ำข้าวเบื่อตำใส่กันก็สิออกมาประมาณนี้พี่น้อง แต่จั่งตองเอาอีกรอบ บางคนเขาเจ้าก็ยองใบยะนางต่างหาก ตำข้าวเบื่อต่างหาก
เออแต่มันก็มี
หึ
บอกแต่มันพ่อมีดอกหินห้อง
มีกระซ้อนบ่ล่ะคุณเสือง
มันก็ซ่อนนอนอยู่แล้วคอยหินเอาไปมันนอนแล้วก็หินเอาแตะหนามมัน
อืม แล้วก็ปั้นเอาตั่วเนาะ
แล้วก็หินเอามันเบิด
ตำพริกตำหยังอีก
เออเนาะ
แกงหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้มาใส่คุณเสือง
จืด
อันเขาเอิ้น อ๋อ หน่อไม้เนาะ ส่ำถ้วยหนึ่งนี่เนาะ แหนงหน่อไม้พี่น้องพามาเบิ่ง คุณเสืองเพิ่นสิ แกงหน่อไม้กินแลงหน่อยหนึ่งว่าซั้น เบิดเท่านี้บ่
อืม
คือบ่เย็นออกอีกน้ำ
มันเบิดแล้วเด้อยู่เนี่ย
แหนงมีแต่แบบว่าเป็นตาแซ่บเนาะ แหนงหน่อไม้ เฮ็ดหลายก็บ่แซ่บ เอาส่ำแบบว่าแย่งกันกินแม่นบ่
อืม
ซดผู้ละคำแม่นบ่
เจ้าสดข่อยสดพ่อ
<laughs> มันหลายเองดอกบ่จักเห็ดบ่จักหยังใส่เนาะ ใส่หลายหลายอย่าง แต่ว่าหน่อไม้ยามนี้มันก็สิจืดไว
เอาลอง
ต้มบ่พอสิบห้านาที
เอาอื้อมาใส่ดอกอื้อ
บักอึน้อยเราติเนาะเน่าเบิดเนาะ
นกเจาะมัน
วางได้บ่นี่
บ่แล้วยังสิตำบักพริกอยู่เอามา
บ่แล้วเอาสากนี่ มา
ไป ไปหินเอาออกแล้วค่อยสิล้างแล้วค่อยสิตำบักพริก
พี่น้องเอ้ยหน่อยหนึ่ง เอามาหินติเอาอันนั้น เอากระซ้อนมาดูมาตองใส่ ใส่น้ำหลายๆ เบิดส่ำนี้ล่ะพี่น้องหน่อไม้เพิ่นก็ได้ คุณเสื่อง เอาส่ำถ้วยน้อยหนึ่งเพิ่นว่า หน่อไม้สดๆเลยพี่น้อง ได้ส่ำนี้ แนวแซ่บเนาะ ได้หน่อยเดียวก็เอามาแกง ป๊าดกระซ้อนเจ้าก็คือใหญ่แท้คุณเสื่อง สะอาดบ่น่ะ
เอาบ่จ้าจะได้เขาล้างไว้อยู่
น่ะ เอาเอาใส่
อืม
เอาน้ำใส่ก็พอดีเต็มหม้อแล้วเดะนี่หน่อไม้เพิ่นนี่
อิหยังลำดับ
โอ้ย โคก ใส่น้ำหลายๆซดจนว่าอันนั้นว่าติ เบิ่งค่ะหลายไปบ่น้ำ
ก็บ่ได้
แกงให้ได้หม้อหนึ่งก็ได้หม้อหนึ่งเด้อเนาะ
อืมได้ถ้วยหนึ่งเพื่อมันเพื่อมันผดเพื่อมันผดเพื่อมันสุก
เอาในเปลือกมันได้เนี่ย
เปลือกอีหยัง
เปลือกหน่อไม้
บ่เป็นหยังดอกยำเลยมันอ่อนอยู่
นี่ ป๊าดคือสิใส่หลายแท้
ก็สด
ซดก็สิซดโพดดอก
โอ้ยข้างไฟนี่มันผดมันก็บกเด้
ก็แล้วแต่ซะ
อืม
เอาข้าวเบื่อในตีนตัวนี้อันนี้เอาออก
อืม ข้าวเบื่อมันดงเลยเด้น้ำหนามมันนี่
บ่แล้วตัวอยู่ในหม้อก็เอาใส่มันจั่งข้นดี
เอาชิๆๆ ไปพุ่นเลย
บ่อยากมีไผจกเลยเนาะ ไผก็บ่อยากจก เอาถือสิจกให้
จกหยัง
<laughs> จกโคก
อืม
<laughs> จะสิจกหยังจ๊ะ
จกโคกบ่
จกปั้นโลดแหล้ว
อืมเจ้าบ่ย้านเอาฮ้อนมือติ
จะใส่พริกนำบ่
บ่ข้อยยังสิตำบักพริกใส่อยู่
ป๊าดแกงหน่อไม้บ่เห็นฮอดตอนหน่อไม้หน่อไม้จมน้ำเบิด
นั่นนี่
ใส่ไปโลด
เสียดายมันสิไหม้หม้อ
เอาความสะอาดอิหยังกะด้อกะเดี้ย <laughs>
กินเองดอกหวา
แม่น
อันใส่ได้มันสิไหม้หม้อได้คันเราบ่คนเลย
ก็คนละเนาะ จั่งซี้เลยโลดพี่น้อง จกโลดจั่งซี้
นี่เด้ จกเอามาใส่โลดนะคันบ่พอพอน้ำแม่นบ่น้ำพอแม่นบ่
พอ
เอาอยากจะอันนั้นพอแม่นมันบ่บาดนี่ล้างมือพร้อมเรียบร้อยเอาถือ
นี่ อะ
เดี๋ยวก็สิเอาบักพริกมาตำหุ้มค่อยแหน่ให้มันแห้ง
แกงหน่อไม้มีแต่น้ำ <laughs> ตอนหน่อไม้จมน้ำเบิด โอ้ย ตำพริกใส่ บัดเราอันนั้นค้างไฟมันก็บกดอกเนาะ
ข้าวเบื่อมันผุมันก็บ่
ใส่หลายหลายอย่าง โอ้ เผ็ดบ่จักนี่ โอ้ย บ่เอาเกลือมาใส่แหน่มันสิกระเด็นใส่หน่วยตาเจ้าเดะ คุณเสือง สิได้กินง่ายบ่มื้อนี้
มันถูกน้ำมันจังแดกไว้เอาพริกเห็นบ่
แม่นบ่
อืม
ตำแล้วก็ส่องระวังมันมอดกระบองเจ้าของ ฝาอยู่ไสล่ะฝาหม้อ
อยู่ไหนนี่ครับเจ้าอย่ามาส่องไก่ได้
มันสิมอดกระบองว่าติ
อืมซึ่งตายใหญ่
ฝา <laughs> หน่อไม้หน่อยเดียว น้ำยานางจนว่าสิครึ่งหม้อ
เอาสดน้ำมันจังอิ่มไว้
เบิ่งไปเบิ่งมาตอนบ่ทันได้อันนี้เฮ็ดคือของหวานเนาะ เฮ็ดคืออิหยังนะ ใบเตยหั้นแหม สีใบเตยเนาะ
ของแซ่บก็เอามาตัก
ของแซ่บของนัวของคุณเสือง มามามา
เดี๋ยว ละเอียดไรก็
ใส่เลยบ่นี่บ่ค้างหม้อขึ้นก่อนบ่มันฟดจั่งเอาพริกใส่บ่แม่นติ
ใส่โลดบ่เป็นหยัง
เจ้าใส่ถ่านด้วยบ่
อืมเอาไปใส่โลดเดี๋ยวเขาสิล้างครกตำบักหุ่งเลยบัด
สูตรได้สูตรแบบว่าแล้วแต่สิเฮ็ดแม่นบ่
มันสุกไว้ก็เอาโลด
อ่า โอเค ไปค้างให้มันฟดก่อนจั่งเอาอันนั้นเครื่องปรุงใส่ อ่ะ ค้าง เดี๋ยวสิคนท่า ย้านข้าวเบื่อติดหม้อ
อืมมันอันนั้นอ่อนทุกคนดักครกไปงุ้มไว้ก่อนสิได้มัน
จนว่าอั่น หือ
ดักครกไปงุ้มไว้ก่อนเดี๋ยวเราตำบักพริกอีก
ตำบักพริกเฮ็ดหยัง
ตำบักพริกตำแจ่วตำมันนั่น
อ๋อ ตำบักหุ่งบ่ พี่น้อง มีแกงหน่อไม้ มีตำบักหุ่ง มีปลาเผามื้อนี้ คุณเสือง ไปหาหน่อไม้มาได้หน่อยหนึ่งก็เอามาแกงเนาะ เมนูนี้ไผก็มักเดะ โอ้ย ถ่านเจ้าคือบ่แรงปานใดคุณเสือง
ปิดน้ำให้แหน่
เอาผักขะแยงมาล้างแหน่เด้อ เอาฝาหม้อมานำ ปิดไว้ก่อน เคลียร์ถ่านก่อนพี่น้อง
ไป ปลาย่างอันนี้เด้มาแตะนำใหม่
ปลาย่างก็เอามาย่างติบัดอันนั้นแกงหน่อไม้แล้ว
อ๋อมันคือถูกหนักนะ
ถ่านก็โอ๊ยจิแม่นเพิ่นบ่อันนั้นเศร้าอยู่ถ่านก็สิได้กินตอนใดน้อเนี่ย ร้อน
อื้อหือน้อยเดียวก็หอมผักขะแยงก็ได้ จับนี่ก็เด้อเพื่อ
กำลังสิร้อนหม้อก็ได้เนี่ย
หม้อหนึ่งถ้วยหนึ่ง
หม้อกำลังสิร้อนกำลังสิฟด คนก่อนย้านข้าวเบื่อติดก้นหม้อ จริงๆแล้วแถวบ้านเราคันได้หลายเนาะเราแกงแบบบ่ต้องใส่ หมูบ่ต้องใส่อิหยังเนาะใส่มีแต่หน่อไม้จั่งซี้นี่แหละ ใส่แค่ บักบวบจั่งซี้เนาะ
อันนี้ยานางนี่ หืมผักขะแยง
<laughs> ยานางอยู่ไสอีกแหละ
ผักขะแยงเด้อ
ใส่ผักคะแยงแห้งพี่น้องยามนี้บ่มีอันนั้นผักคะแยงสดน่ะแหม ตากไว้แต่กี้เก็บไว้กินน่ะนี่ ผักคะแยงแห้ง
หนูเก็บถ้วยขึ้นชั้นให้แม่นะลูก เออ เก็บมีทำอะไรแม่นี่
ร้อนร้อน จะเบิ่งถ่านหั้นคนเสืองเป็นตาสิบ่ได้กินง่าย
ได้กินอยู่หรอกทานมันหอนอยู่กัดแนวนั้นแหละเพื่อมันหด ฝากไปใช้ยังเบ็นอยู่ ปลาเสียไว้ค้างอีก
ปลานี่บ่ต้องล้างบ่
บ่ค้างโหลด ล้างมันจะมันเปื่อย
ข้อยว่ามันเค็ม
มันนั่นแห้ง
ก็ได้แต่ว่าอย่าไหม้หลาย
ไฟอ่อนแห้งหรอ
แม่น
คันค้างปลาผัดว่าแห้งโพดอะ
แม่น เพื่อสิได้กิน
มันสิเติมอีกก็กระเทินแล้ว คันอยากได้ใส่ใจเจ้าก็พุ่นแล้วเนาะไปข้างสิแก๊ส
ก็อยากใส่ถ่านนี่แหละเนาะ กะเทินก่อถ่านได้เดะ
ถ่านมันบ่อันนั้นบ่ค่ะ
ได้อยู่ดอกจักหน่อยใจเย็นเย็น
อุ่น
นี่เดะกำลังสิฟด
เลยมันก็ได้ กำลังสิฟดแล้ว
เปิดสามเที่ยวยังคือเก่าอยู่
คนเอาติมันบ่ฟดก็คนเอาให้น้ำมันติงมันฟดแล้ว
นี่เดะย้านมันติดก้นหม้อนี่แหละนี่
<laughs> ติดบ่กำลังติดบัดนี้ คนเลยอะคันกำลังติดมันอันคันมันร้อนน่ะมันสิเพราะว่าเราเอาข้าวเบื่อ
แกงบ่ต้องใส่หยังหลวงหลายดอกแกงแบบธรรมชาติ ก็สิว่าซั้นบ่มันบ่มี <laughs> บ่มีแนวสิใส่
แต่เฮ็ด
เห็ดอยู่ไสเห็ดนึ่งเบิดแหละ
ก็ได้หลอกอันนั้นน่ะโอ้ยผักบ่อื้อก็เหลือพอปานนั้น
ผักบักอึก็เหี่ยว
เหนียวแล้วบ่ได้รดน้ำรดในอาศัยแต่น้ำหมอกใส่ดอกก็บ่มีเนาะดอกมันเหลืองเนาะ
แกงธรรมชาติล้วนล้วน บ่ต้องใส่หยังหลาย ฝาหม้อเปิดสามเที่ยวแล้วยังบ่ฟด เจ้าสิเอามาใส่บ่คุณเสือง
อืมกินแล้วแหล้วจังหน่อยสิบ่ให้กินมันมันสิตายเบิด
โอ้ย ยอดเดียว บัดตอนมันเป็นหมากหั้นบ่ให้กิน
โอ้ยข้อยว่ามันสิใหญ่เนาะ
มันบ่ใหญ่ดอกแนวน่ะ บักหุ่งเก็บไว้ดีดีเด้อบักหุ่งค่ะ จะว่าเก็บจั่งใดนะบักหุ่งใส่กะมัง
แช่น้ำไว้บ่ให้มันเหี่ยว
อ๋อ
บ่หุงแช่น้ำแต่มันมันบ่เหี่ยว
แม่นบ่ แต่มันสิเหม็นโอหั้นติ
โอ้
ไผบอกเจ้า
แต่บ่เห็นว่าหุงมันลอยมาน้ำน้ำบ่ตั้งแต่มื้อใดก็ยังบ่โอเอามาตำยังตอดเลย
จักแหล้วข้อยบ่เห็นจักเที่ย บ่เห็นเด้อแนวน่ะ เปิดอีกก่อนพี่น้องแถวที่สี่นั่น
เดือดแล้วบ่
ยัง <laughs> ตลกกำลังสิอันนี้พริกกำลังฟูขึ้น อุลูอังลางอยู่
นั่นแหละให้มันฟู
ปิดอีกก่อน เปิดอีกวันนี้เป็นรอบที่ห้า
เปิดจะได้กระปุกจะเกลือ
แม่นนั่งท่าหม้อแกงหน่อไม้ฟด จั่งปรุง
ผู้ดีได้เพื่อบ่เอาผักไปใส่นี่มันก็ฟู
จะล้างครกเตรียมตำบักหุ่งแล้วบ่
อืมล้างไว้เรียบร้อยแล้วจ้า
ป๊าดพี่น้อง อันนี้เพิ่นสิตำบักหุ่งคุณเสือง อันนี้ปลาเผาเพิ่น อันนี้ก็ปุ้น ถ้าแต่แกงหน่อไม้แม่นบ่เอาเกลือออกไปนำ ทั้งเกลือทั้งอันนั้น ทั้งเกลือทั้งชูรสเอาออกมาโลดน้ำปลาแหน่เด้อปลาแดกมีบ่ไปเบิ่งดูในไต้แถวน่ะ
บ่มีดอกไปหาถุงปลาแดกบ่ยังก็ว่าสิใส่ตำบักหุ่ง
ในขวดมีบ่ขวดปลาแดก
บ่
นี่เด้จะเอามาของเขาบ่มีติ
ปลาแดกใด
อ้า
บ่มีข้อยหายไว้ในถุงจะไปใส่ดอก
บ่ปลาแดกในขวดน่ะ
ใช้ปลาแดกในขวดขวดใช้
เอามาแต่ห้องน่ะ คือจั่งว่าขวดปลาแดก
บ่น่า
เปิดจั่งใดก็บ่ทันฟด คนอีกรอบหั้นเด้ เริ่มสิฟดแล้ว
เอาเปิดฝาเปิดฝาเสียผักไปใส่
บ่แล้วบ่ทันฟดเนาะเอาไว้พู้น
ใส่ได้เลย
บ่พู้นเอาไว้พู้น
เฮาก็ใส่พร้อมกับหน่อไม้
บ่แล้วบัดสิปรุงจั่งใส่บ่ทันได้ปรุงอิหยังอยู่ มันก็เปื่อยก่อนล่ะเนาะ
เด้น้ำหน่อไม้นางมันเขียว
ไปเอาเครื่องปรุงมาไปสิปรุงให้
น้ำในนางมันเขียวเลยเด้ให้มันใกล้สุกแล้วมันหอนเพราะว่าที่ย่างเขามันกินน้ำได้ค่ะเปิด
แกงหน่อไม้ว่าติ
แกงหน่อไม้ใส่ซีอิ๊วใส่น้ำปลานะไม่ใช่น้ำตาลนะคะ
มีแนวอันนั้นเขาว่าใส่ปลาหมึกก็แซ่บได้ปลาหมึกแห้งข้อยแต่ว่ามีปลาแดกหม้องข้างข้างนี่นะคือเห็นขวด
บ่มีไผเอามาเลย
เจ้า
บ่นะผมบ่ได้เอาปลาแดกมาผมมีแต่เอาหน่อไม้ส้มมาผัด
หน่อไม้ส้มอยู่ไสนั่นแหละปลาแดก
แม่นบ่
แม่น ดมเบิ่งติ
ปลาแดกเขาใส่ส้มตำนี่
แม่นบ่
มันก็บ่ได้เหม็นแห้งเลยดอก
ปลาแดกอิหยังวะ
ปลาแดกเขาใส่ส้มตำนั่นแหละใส่ปลาแดกปรุง
ปลาแดกต้มสุกแล้วมันคือมีแก๊สออกมา
มันร้อนเนาะ
บ่ใส่ดอกมั้ง
กินข้าวอ่ะ
แม่นเอาถิ้มซะ นี่ใกล้สิได้กินแล้วล่ะกำลังสิฟดเจ็ดแปดเที่ยแล้วแต่เปิด
เพื่อจะมาเบิ่งน้ำมัน
อ๋อ มันนอนปลาแดกเขาใส่อันนั้น
อืม
ใส่ตำบักหุ่ง จะแม่นจะดมรู้อยู่ว่าเหม็นก็จะแม่นดมจนเอาหูดังเข้าจ้ำ
อืมข้าวคือกระปู
ดมคักดมแหน่
เติมแล้วยังบ่แล้วอยู่
ดมโพดดมโพย
ฮะ
เบิ่งส้งกับเสื้อจิแม่นสีชมพูหวานแหวว
เอาสุดมันเนาะ
สุดก็สุดคักสุดแหน่ถิ้ม สิเอามาเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวสิเทน้ำปลาแดกออกแล้วนะเทแล้วก็เอาขวดไว้ไปขาย
อืม <laughs> บ่ค่อยสิประหยัดปานใด เอาไปถังน้ำนั่น เอาออกมาเอาไปเก็บ โอ้ย ร้อน ร้อนคักร้อนแหน่ เพิ่นอันอิหยังนะ น้ำแกงหน่อไม้สิบก มันบ่ติดก้นหม้อล่ะคนเสื่อง
โอ้คนก่อนยันเขาเบื่อมันอันนั้นถ้ามันนอนหันมันติดเด้มันใหม่หมอเลย
อาจจะเอานั่นใส่ให้แหน่
ไม่เขาเบื่อเลย
มาเคลียร์อันนั้น
เอาไหนก่อน
เอาเกลือก่อนอันดับแรก
อืม
ใส่เกลือเอา กินปลาแดกบ่ได้ เพราะว่ามันบ่มี ใส่อีก เพราะว่าสิใส่น้ำปลานำ มา
เอาหยังน้ำปลาบ่
เอาชูรสใส่ก่อนน้ำปลานำหลัง
ต้องชิมมันก่อนจึงใส่น้ำปลาน่ะ <coughs> ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้แซ่บหลายพอบ่
อีกอีก
ถ้วยหนึ่ง
อีกนิดนึง โอเค
ใส่ผักกะแยงหอมคัก
เบิ่งให้เจ้าซิมเบิ่งก่อนเด้อ คันว่ามันจืดแม่นเอาน้ำปลาใส่
มันสุกแล้วบ่เสียวให้ข้อยสิถามเนี่ยนะ
ซิมเบิ่งก่อนอัน <laughs> บ่ทันสุกดอกแต่ว่าซิมเบิ่งก่อน
อืมข้าวเบื่อก็บ่สุกกูดิตดเบิดคืนอืมบ่เป็นตาหน่ายเด้อกะดอ
<laughs> ข้อยให้เจ้าซิมเจ้าก็ซิมโลด
เอามาใหม่
เป็นจั่งใด
เอามาใหม่บ่ฮู้รสชาติ
โอ้ย <laughs> หม้อบ่ทันฮอดฟด
อืม
ข้าวเบื่อบ่ทันฮอดสุก อย่าซิมหลายมันสิท้องอืด
จางแล้ว
เอาน้ำปลามาใส่ทัพพีหนึ่งเอา ใส่โลดทัพพีหนึ่งไปโลด โอ้ จักแม่นเจ้าสิบีบก็บีบจี๊ดโลดเนาะ
ไปก่อนอย่ามันเค็ม
บ่เค็มดอกใส่โลดนี่อีก
โบ้ยเชื่อข้อยนี่นะ
น้ำมันหลายบ่เชื่อดอก เจ้ากินจางโพดยิ่งกว่าน้ำล้างหัวล้าน เพราะว่าเค็มข้อยก็บ่ได้กินนำดอก ข้อยบ่กินหน่อไม้
ก็นั่นแหละจังว่าหั่นไผสิกินน่ะบัดนี้มันเค็มมืดแล้วเด้
ใส่ใบ
เด้บัด
นี่ผักขะแยงแห้งลงไปให้มันนี่ได้ฟดอยู่นี่ก่อน
อืมเห็นผลดีๆเนาะกินพริกก็ได้
โพดโพยเป็นลืมๆจักสิลืมใส่หยังน้อคิดก่อน
ใส่เอาก็กระแยงใส่แหละ
ใส่แล้วสิเป็นหยังผักขะแยง
ใส่ที่เอาไว้พักนั่น
ใบผักอิหยัง
พักว่าอื้อข่อยฮะ
<laughs> ใส่ลงทั้งเบิดนี่หม้อบ่ทันได้ฟดเดะ
โอ้โห
<laughs> โอ้ย เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนแป๊บหนึ่ง
อืม
ลงไลฟ์ก่อนแป๊บหนึ่งป้า
นี่
ใส่
อืม
ใส่พอเป็นหีดเป็นข้องเนาะ
อืม
โอเค เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปถ่ายคลิปตัดลงอีก
เป็นตาแซ่บได้บาดนี้บัดมันน้ำยานางมันขึ้น